สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลานๆ ทุกๆ คนด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับช่อง DuDee Channel ช่อง DuDee ของคนดูดีเท่านั้นที่ดูได้อีกแล้วนะครับ และก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Survive นะครับ ในวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นน้องเบลนะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ผม
ขอบคุณนะ Open Beta หนึ่ง ที่ทำให้ช่อง DuDee Channel มาถึง หมื่นห้าพัน sub ได้ เราจะไม่ลืมนายเลยว่ะ ที่อยู่กับเรามาตลอด หนึ่ง ปี ตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย sub จนถึง หมื่นห้าพัน sub ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีที่เราอยู่ด้วยกันมา ฉันมีความสุขมากเลยว่ะ Open Beta หนึ่ง นับจากนี้นายคงโตขึ้นแล้วสินะ นายคงเปลี่ยนเป็นคนใหม่ หวังว่านายคงจะเป็นคนดีกว่าเดิม ขอบคุณมากๆ หนึ่งปีที่อยู่ด้วยกันมา ที่สร้างชื่อให้กับช่อง DuDee Channel ขอบคุณความพยายามของทีมงาน และขอบคุณ Subscriber และ Membership ทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมา เดี๋ยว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 อย่าพึ่งนะ ผมผมไม่ได้ปิดช่องนะทุกคนนะ <laughs> ใจเย็นก่อน ผมไม่ได้ปิดช่องนะ ผมแค่อยากจะมาลำลึกความหลังครั้งสุดท้าย ให้กับ Home Sweet Home Open Beta หนึ่ง ในคลิปนี้ครับ ก็จะเป็นคลิปบอกลา Open Beta หนึ่ง อย่างเป็นทางการนะครับ เพราะวันนี้วันที่ ห้า พฤษภาแล้ว เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เราก็จะก้าวเข้าสู่ Home Sweet Home Survive Open Beta สอง ผมก็เลยอยากจะมาย้อนอดีตว่าผมเริ่มต้นยังไงกับ Home Sweet Home Survive ไม่ว่าจะเป็น Closed Beta หนึ่ง จนถึง Open Beta หนึ่ง ซึ่งตั้งแต่แรกนะครับ ผมก็รู้จักกับ Home Sweet Home Survive นานแล้วนะครับ ตั้งนานแล้ว แล้วก็เฝ้ารอมาตลอด ตั้งแต่ตอนที่แบบมันมีหลุดออกมาว่า เอ้ย จะมีเกมอันนี้มาอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ติดตามตั้งแต่ Home Sweet Home อี พี หนึ่ง อี พี สอง แต่ว่าผมไม่ได้เล่นเองนะ ดูพี่เอกเล่นนะครับ แล้วก็ดูช่องอื่นๆเขาเล่นด้วยนะครับ จนนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย เมื่อประมาณเดือนกุมภานะครับ ประมาณเดือนกุมภาได้มี Close Beta นะครับ ออกมาให้เหล่าสตรีมเมอร์ เหล่ายูทูบเบอร์ได้ลองเล่น ทีนี้ผมก็ได้เข้าไปดูพี่โมบิดิกอ่ะขออ้างชื่อนะครับ ขอกล่าวถึงเลยแล้วกัน เพราะว่าพี่โมบิดิกเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์ที่จริงๆผมดูมาตั้งแต่ไอเดนแล้วนะครับ วันนั้นเขามีการแจก key Steam ของ Close Beta หนึ่ง ให้ผู้ชมหรือว่าคนดูเนี่ยได้เอาไปลองเล่นกันนะครับ ก็วันนั้นน่าจะมีคนดูประมาณ ห้าร้อย คนนะครับ มีคนดูประมาณ ห้าร้อย คนเลยนะ ผมก็เอ้ยอยากได้ว่ะผมก็เลยแบบไปนั่งเฝ้าเลยรอแย่งเปิด Steam รอเลยฮะเสร็จปุ๊บพี่เขา ใส่ key ไอ ดี มาปุ๊บผมเอาเลยแล้วไม่อยากจะเชื่อว่าในห้าร้อยหนึ่งในห้าร้อยคนนั้นผมได้มาครับทุกคน มันเลยทำให้เกิดคลิปการรีวิวตัวละครต่างๆในช่องของผม นะครับ มันก็เลยเกิดคลิปต่างๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการรีวิวตัวละครฝั่ง Specter ซึ่งใน Open Beta หนึ่งยังเรียก Specter อยู่นะดูจากไอคอนด้านขวาบนได้ครับไอคอนเขี้ยวหนุมานพดด้วงหรือว่าอ่า อะไรอะไอ เหล็กไหล คือยังเป็นไอคอนแบบไม่ใช่นะปัจจุบันนี้เลยนะและระบบ Weekly Quest ใน Closed Beta ก็เอาเข้ามาแล้วแต่ว่าไม่มี Quest ให้ทีนี้ พอเข้ามาเป็น Open Beta หนึ่ง ที่แบบเปิดให้ทุกคนได้เล่นกันจริงๆเปิดขายใน Steam ในราคาหนึ่งร้อยอ่าหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าใช่ไหมเออจำราคาไม่ได้สิหนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็เอา Weekly Quest ออกไปก่อนก็ยังเล่นกันปกติ นะครับในตอนนั้นคือระบบ Stamina ระบบอะไรก็ยังอยู่นะก็มาตั้งแต่ Close Beta แล้วนะครับระบบ Stamina ความสามารถต่างๆก็ยังยังไม่ได้ปรับอะไรมากมายนะครับตัวละครก็มีแบบตัว default ตัวธรรมดาเขาเรียกว่าตัวหลักๆนะครับก็มีพี่ติม นิพาเจนแล้วก็นาเป้ส่วนทางฝั่งของผีหรือ Specter เนี่ย ก็จะมีเบล คนคุก สองตัวละครเท่านั้นครับที่ให้เราได้ลองเล่นกัน นี่ฮะก็เป็นคลิปแรกๆนะครับก็เป็นการรีวิวความสามารถของตัวละครต่างๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นฝั่งของ Survivor นะครับในช่องผม <laughs> คิดถึงมากอะเอาจริงคิดถึงมาก คิดถึงมากๆนี่ฮะ คือในตอน test คือตัวมันยังแบบกระตุกบ๊อบวาบคือ ping ค่อนข้างเยอะครับตอนที่ close beta test อะ open beta หนึ่งอะนะฮะ นี่ครับสกง skin ก็ยังไม่มีเลยดูดิ ใช้เหล็กไหลซื้อด้วยนะอันเนี้ยนี่ระบบ perk นะครับระบบ perk ในเกมตอนนั้นคือยังต้อง อ่าใช้ระบบเลเวล มาอ้างอิงด้วยประมาณว่าถ้าเลเวลคุณไม่ถึงเนี่ยคุณไม่สามารถใส่ perk นี้ได้ไม่สามารถใส่ทักษะ บางทักษะได้ถ้าเลเวลยังไม่ถึง นะครับ และไม่เพียงแค่นั้นก็ต้องใช้ พดด้วงซื้อด้วยนะ ตอนนั้นคือผมผมก็แอบพูดในคลิปนะครับว่าอยากให้ผู้พัฒนาเนี่ยเอาระบบเลเวล ออกจาก perk ซะไม่งั้นผู้เล่นใหม่คือไม่อยากจะเล่นนะครับมันเล่นยาก นะฮะก็ได้รับการปรับแก้แต่ว่าผมคิดว่าทีมงานเขาน่าจะคิดได้อยู่แล้วคิดคิดได้แล้วน่าจะไม่เกี่ยวกับผมที่ผมพูดไปหรอก นะครับนี่ก็มี perk เพียงเท่านี้นะก็คือแบบยังไม่มี perk ใหม่ๆมาเลยนะตัวละครใหม่ๆก็ยังไม่มาครับ คือเป็นอะไรที่คิดถึงครับดวงวิญญาณตอนนั้นคือ ยังเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นดวงไฟแบบอย่างเงี้ยเลยอ่ะมันมันไม่ใช่เหมือนปัจจุบันนี้นะอันนี้ดวงไฟโคตรใหญ่ นี่ครับมุมมองมุมมองของ Survivor เนี่ยมันยังแบบว่า มันยังไม่ใช่มุมมองหน้า patch ปัจจุบันอะมันเป็นแบบ เออบอกไม่ถูกอะมันครึ่งตัว มันยังไม่เห็นเท้ายังไม่เห็นอะไรอย่างนี้เลยนะ เวลาวิ่งปุ๊บมันเหมือนจะซูมตัวเองอะ นี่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 คอยดูนะ ดูมันยังแบบแปลกๆอยู่เลยอะโมไอการเคลื่อนไหวของตัวละครหรือมุมกล้องต่างๆเนี่ยเราดูเป้าดิเป้าเป็นแบบเป้า เอฟ พี เอส อะ <laughs> ดูดิ มันยังไม่ใช่เป้ากลมๆเลยนะแล้ว map โรงพยาบาลตึก A เนี่ย คือมัน ยังไม่ได้ rework ใหม่ เลยนะ ตรงนี้ห้องนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ แบบนี้ยังเป็น map เดิมอยู่อ่ะเป็นแบบแปลนเดิมอยู่นะครับ และมุมกล้องเวลาวิ่งไปมันสั่นๆสั่นๆสั่นๆนะ ก็ทำให้ ผู้เล่นเนี่ยอาจจะมีการ motion sickness ได้ง่ายเขาก็เลยแบบปรับปรับจริงๆปรับดีขึ้นมากนะครับถ้าดูจากคลิปนี้ เอามาเทียบกับ patch ปัจจุบัน Open Beta หนึ่งเนี่ยที่ยังไม่ Open Beta สองนะครับคือดีขึ้นมากแล้ว โอ้โหดูดูดูการ การแปะยันนี้ดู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 นะดูนะ ดูมือ <laughs> ดูมือดิดูมือดู motion ดูแอนิเมชันนี้แปะแบบ สะบัดสะบัดมือไปด้วยแขนแทบหลุด ผมว่าหลายๆคนคงคิดถึงครับ stamina ก็ยังมีหลักๆเลยคนที่จะคิดถึงระบบก็คือระบบ stamina นะครับกับความสามารถ perk ที่เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นการ phase shift หรือการ ผีที่ยังกระโดดลงหลุมไม่ได้แต่ว่า Open Beta สอง จะกระโดดลงหลุมได้แล้วทีนี้หลังจากที่ผมทำคลิปคนก็เริ่มเริ่มรู้จักผมมากขึ้นใช่ไหมแต่ว่ายังเป็นแบบกลุ่ม ผู้เล่นบางคนนะครับกลุ่มผู้เล่นบางกลุ่มก็ไม่ได้แบบรู้จักผมอะไรเยอะแยะมากมายนะครับณปัจจุบันนี้ผมก็ยังคิดว่า ผมก็ยังแบบเอ่อยังไม่มีใครรู้จักมากนะฮะ <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่ได้ดังอะไรมากจะรู้จักกันเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นนะครับที่แบบน้องๆเล่นด้วยกันหรือว่าสตรีมเมอร์ที่เล่นด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับกับทีมงานบางคนอย่างน้องแมนหรือว่าน้องต้นอย่างเงี้ยครับก็พอรู้จักบ้างแล้วก็ stream แรกนะครับผมอยากจะขอบคุณเหล่าคนดูใน stream ครั้งแรกนะครับของผมที่เข้ามาทักทายกันตั้งแต่ไลฟ์แรกเลยก็แต่นะผมขอเปิดนี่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 ไลฟ์แรกนี่นะฮะแล้วก็ น้องครีมนะครับคุณ เอ็น เค คุณพานุพงศ์ คุณชายบอสนะฮะ ชายบอสนี่คือ ติดตามผมมาตั้งแต่ไอเดนและดาราอะไรเงี้ยคือไม่รู้ว่าคนดูกลุ่มนี้ไม่รู้จะยังอยู่กับผมหรือเปล่าอาจจะ หนีผมไปแล้วหรือเปล่า <laughs> นี่คือไลฟ์แรกของผมเลยนะไลฟ์แรกที่แบบเป็นการเปิด Open Beta หนึ่ง แบบเนี่ยฮะ ผมยังเลเวลเก้าอยู่เลยอะเลเวลเก้าอยู่เลยอะคุณผู้ชมคิดดูดูดิแล้วช่วงนั้นผมก็ตั้งเลเวลเก้าเก้าเก้าเออแล้วมีก็แล้วหลังจากนั้นก็มีคนเริ่มรู้จักชื่อผมเลเวลเก้าเก้าเก้าเมื่อก่อนมันยังจะมีแบบว่าอ่าระบบที่ เข้าไปเจอห้องแล้วนะครับมันก็ยังโชว์เลเวลตอนนั้นคือหาห้องยากมากครับยังไม่ค่อยมีใครเล่นเท่าไหร่นะครับมันก็เลยแบบหาห้องยากมากๆทำให้แทบไม่ได้เล่นเลยครับตอนนั้นต้องสร้างห้องเล่นกับคนดูอย่างเดียวเลยนะครับ หลังจากนั้นครับก็เกมเริ่ม มาได้ประมาณเดือนสองเดือนมันก็เริ่มมีปัญหาเรื่องบั๊กใช่ไหมคนก็ถดถอยลงไปนะครับคนดูผมก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลง จนกระทั่ง Open Beta สอง กำลังจะมาครับ กระแสกลับมาอีกครั้ง นะครับทำให้คนดูช่องเราก็ เริ่มกลับมากระเตื้องขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ นะครับเมื่อไม่นานมานี้จริงๆก็ หลังจากที่ตัวละครมิวมิวหรือ The Rigger กำลังจะมาจริงๆมันเริ่มกระเตื้องตั้งแต่ตอนอ่าที่พี่ฮาที่พี่ปิ๊งนะครับพี่ปิ๊งเข้ามามันก็ช่วงนึง นะครับหลังจากช่วงนั้น ก็ค่อยๆหายไปอีกแล้ว นะครับเพราะว่ามันเกมมันยังไม่ balance นะทุกคนต้องเข้าใจเนาะหลังจากนั้นปุ๊บก็มีข่าวของ The Rigger กับมิวมิวมาผมก็เริ่มทำคลิปเริ่ม live สด เหมือนเดิมนะครับเริ่ม เอ้ยมันน่าสนใจอ่ะก็เลยแบบกลับเริ่มกลับมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Home Sweet Home Survive อีกครั้งหนึ่งจริงๆผมก็ทำมาตลอดแหละแต่ คนดูก็ไม่ได้ดูเยอะเท่าแรกๆนะครับก็เลยแบบทำให้อาจจะ มีคนไม่ค่อยเห็นนะฮะ ก็เริ่มทำเกี่ยวกับ The Rigger นะครับ แล้วก็น้องมิวมิวนะครับ ล่าสุด นะครับก็คืออ่า การ react เพลงของน้องต้นนะหรือว่าของคุณต้นโทนิกัสเพล แล้วก็นี่ฮะ Open Beta สอง มา ผมก็ได้เข้าไปทดสอบอันนี้ทดสอบกับน้องวี่นะ ทดสอบกันสองคนครับไม่ว่าจะเป็น skill ใหม่ของเบล นะครับหรือของพี่ฮาร์ทที่เปลี่ยนไปเพราะว่าเขาจะเอา phase shift ออกใช่ไหมใน Open Beta สองเนี่ยแล้วก็ skill ใหม่ของคนคุก ประมาณนั้น ว่าแต่ละตัวนะมีอะไรที่เปลี่ยนไปและ ผีหรือว่าผู้คุมเนี่ย ทำอะไรใหม่ได้บ้างนี่ฮะความสามารถใหม่ของเบลคือไม่สามารถ phase shift ได้แล้วนะกด shift จะเป็นการแบบ อ่าเขาเรียกว่า ผมเรียกว่า bloodline อ่ะผมไม่รู้จริงๆแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะผมเรียกว่า bloodline เนี่ยกรีดร้องครับ ก็จะมีเส้นเลือดอย่างเงี้ยขึ้นมาครับเป็นรอยเลือดแบบเนี้ย ตามหา Survivor ได้ง่ายขึ้น นะฮะและมีระบบ perk นะครับหรือว่าระบบทักษะเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งหมดสามนะครับแต่ว่า มันจะมีระบบค่า cost อะไรเงี้ยมาเกี่ยวเนื่องนะครับ ยู ไอ หน้าหน้าตา ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ ใน Open Beta สอง และมี map ใหม่ก็คือ Whistle Down นี่ครับสำหรับทางด้านของคนคุกก็เปลี่ยนนะ เดี๋ยวเราได้ดูแน่ๆครับสำหรับรายละเอียดการเปลี่ยน skill skill ใหม่ หรือกราฟิกเดี๋ยวเราได้ดูแน่ๆครับหกโมงเย็นวันนี้ไม่ก็หนึ่งทุ่มประมาณนั้นนะครับอันนี้ต้องให้เวลาทีมงานเขาด้วยนะบางทีอาจจะมีข้อผิดพลาดแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าแสงสี สุดๆแสงสีเสียงรวมถึงเสียงด้วยนะเสียงเสียง sound ในเกมอะ เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆอะ คือคุณภาพขึ้นมากครับผมบอกได้เลยว่า Open Beta สอง เป็นจุดเปลี่ยน อย่างหนึ่งที่ ดีกว่าเดิมมากๆผมไม่ เอ่อ จะเรียกว่าไงเดี๋ยวผมอยากให้คนที่ยังมีอคติกับ Open Beta สอง ที่จะมาถึงเนี่ยอยากให้ลองเล่นก่อนอยากให้ อยากให้ไปลองอ่ะอยากให้ไปสัมผัสอยากให้รู้ ถึงอารมณ์และความรู้สึกการเล่นจริงๆที่ไม่ใช่แบบดูจากคลิป นะครับมันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะเริ่มเท่าเทียมกันแล้วนะสำหรับฝั่ง ผู้คุมหรือ Warden กับ Visitor หรือผู้มาเยือนเนี่ยมันจะเริ่มเท่าเทียมหรือว่า balance นั่นแหละเริ่มแล้วครับโดยเฉพาะการปรับให้คนคุก เดินได้ เร็วปกติแล้วนะครับเดินได้ไวขึ้นและมีความสามารถที่จะ ย่นระยะในการไล่ล่าก็คือกด shift แล้วยกกำปั้นวิ่งไล่ทุบนะฮะ นี่ฮะโดนหลอกลงหลุม <laughs> ก็นั่นแหละครับ อยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัส Open Beta สอง นะครับก่อนที่จะ ว่าร้าย <laughs> นะฮะก่อนที่จะว่าร้าย Open Beta สอง ว่ามันเอ้ยมันไม่ดี Open Beta หนึ่ง ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับอยากให้ลองอยากให้ลองได้ลองแน่นอนครับวันนี้ แต่ถึงอย่างนั้นครับ ผมก็ยังคงคิดถึง Open Beta หนึ่ง อยู่ดี คิดถึงระบบ Stamina คิดถึง ความสามารถของ perk เก่าๆ คิดถึงความสามารถเก่าๆของฝั่ง Spectre หรือฝั่งผู้คุม นะครับเปลี่ยนไปเยอะ แต่ว่าก็ดีใจครับที่ เกมมีการพัฒนา และผู้พัฒนาเขารับฟังความเห็นทุกๆอย่างของ ผู้เล่น นี่ครับ Open Beta สอง คือเป็นเมตาของพีพายแน่นอน เตรียมรับมือเลยฮะ <sighs> ต้องจากกันจริงๆแล้วสินะ Open Beta หนึ่ง จะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว นะครับ กับระบบเก่าๆได้แต่คิดถึงครับผมนี่ฮะความสามารถใหม่ผีพาย เอาละครับ ไว้มาเจอกัน ใน New NIWARN Home Sweet Home Survive Open Beta สอง เจอกันเย็นนี้ครับ คิดถึงนะ Open Beta หนึ่ง
ครับต้องบอกว่าตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาแล้วเล่นเป็นผีน้องเบลมาหรือว่าเป็นผีอะไรก็ตามนะครับผมยังไม่เช็คก่อนจังหวะนี้ เดินเช็คก่อน ผมเดาว่าผู้รอดชีวิตน่าจะอยู่อีกฝั่งนึงครับ อ่าผมจะ อุ้ย มีคนออกเหรอ พาจะไปไหน เออ ปะหารไปซะเลยสงสารครับ เล่นกับเหยื่อนานเกินไปก็สงสารฆ่าซะหน่อย ไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเท่าไหร่เดี๋ยวผม ให้เกมหนึ่งแล้วกันครับแถมให้เกมหนึ่งมาครับผมมารอบที่สองนี้หวังว่าจะครบทั้งสี่คนนะหวังว่าเหยื่อของผมจะครบทั้งสี่คนนะยังไงพี่ยามเปลี่ยนใจหรือเปล่าเปลี่ยนเป็นพี่ทีมหรือเปล่าจะได้ครบตี้จะได้ครบหลักสูตรไง เอ้ยเอามายามสองครับพี่พันธ์คนหนึ่งก็เจน มายามแล้วก็มากับพี่พา